ต้องคันนี้เลยนะคะ ใส่คอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนมาค่ะ รถสวยเข้าใหม่ค่ะ กับกระบะคอกคันนี้เลยนะคะ เป็น MG Extender สี่ ประตูใส่คอกเรียบร้อย ใครที่เน้นจุคนจุของคันนี้ไม่ควรพลาดได้เข้ามาชมปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะลูกค้าค่ะ ราคาสุดพิเศษค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะคะ รถสวยใช้งานน้อย กระจังหน้าเขาหล่อๆดุๆเลยนะคะ พร้อมตัวโครเมียมนะ โลโก้เห็นชัดๆ ตัวไฟใหม่โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างชุดแต่งแบบรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ในส่วนของแม็กนะคะ แม็กเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวกระจกเขาจะเป็นโครเมียมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น สี่ ประตูยกสูง มีบันไดขึ้นด้านข้างเรียบร้อย ตัวเปิดจะเป็นโครเมียมมี keyless มาเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ลูกค้าดูเน้นจุของต้องคันนี้เลยนะคะ ใส่คอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าคันนี้ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรต่อแล้ว มีกล้องถอยกล้องมองหลังเรียบร้อยเซ็นเซอร์นะคะ ให้มาแบบครบๆแม็ก liner ไม่ช้ำไม่โทรมลูกค้าโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ราคาดีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูออปชั่นด้านใน สี่ ประตูคันนี้กันบ้างค่ะปะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงผู้หญิงผู้ชายขึ้นลงสะดวกเลยนะคะ ออปชั่นภายในค่อนข้างจัดเต็มเลยตัวจอนะคะ จอ Android ได้มาเดิมๆจากศูนย์เลย แอร์ สี่จุดสี่ มุมช่องใส่ของใส่แก้วน้ำนะคะ มีให้ครบเลยนะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโหมด แอร์ ออโต้นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยลูกค้าขาพวงมาลัยนะคะ ทรงสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น multifunction สองฝั่ง ตัวเบาะหนังสีดำคาดด้ายแดงรองรับสรีระเราเลยนะคะ เป็นแบบ bucket seat เลย และที่สำคัญมีพรม หก ดี เจ้าของเดิมเขาติดมาแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะมาค่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าลูกค้าค่ะ เป็น สี่ ประตูที่กว้างมากๆ ห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย มีแอร์แยกซ้ายขวาแบบชัดเจนเลยนะคะ มีจุดเสียบ power outlet คุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจไม่ควรพลาดเลย กระบะ MG Extender นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ลูกค้าขาราคาสุดพิเศษ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยใช้งานน้อยเกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 สี่ เข้ามาชมรถได้เลยที่ดรีมคาร์ by กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย